ทาดาสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เอ่ออยู่ที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราเอ่อ วันนี้ถึงมาก็ตอนประมาณบ่ายโมงค่ะถึงบ้าน แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดโนยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ แต่ว่า <laughs> ต้องต้องติดต่อช่างมาทำ deep clean บ้านนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเป็นเกือบสองปีแล้วเนาะ เสร็จทีนี้ก็ยังไม่สามารถทำอาหารกินเองที่บ้านได้ค่ะ เราก็เลยมาจบที่ร้านอาหารที่นี่เลยค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นวิลล่ามาร์เก็ตเนาะ
ไม่ Tops.
อ๋อ เป็นเอ่อห้างที่เขาเปิดเป็น Tops shopping center ค่ะทุกคน ก็จะมีร้านอาหารด้วยเยอะแยะมากมาย นะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอโทษทีค่ะทุกคน เมื่อกี้พอดีว่าเขามารับออเดอร์เนาะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่าทาทองก้านะคะ ทาทองก้าเป็นร้านอาหารที่เคยอยู่ที่ใกล้ตรงหัวมุมทางไปลากูน่านะทุกคน แต่ว่า คือครั้งที่แล้วที่เราอยู่ที่นี่อ่ะก็คือสองปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นช่วงโควิดแล้วมันก็จะเปิดแค่มีร้าน Y Connection ร้านเดียวค่ะที่เปิดตอนนั้นเนาะ ร้านอื่นคือปิดหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้คือทุกร้านเปิดหมดเลยทุกคนมันน่าตื่นเต้นมาก แล้วทาทองก้าก็คือย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วมีร้านสวยนะคะ ที่เห็นป้ายตรงนั้นนะเอออ่านว่าสวย อันนั้นอะร้านอาหารเขาอร่อยมันมีอีกที่หนึ่งตรงนี้ไม่เคยกินเคยกินแต่อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเออแล้วร้านอาหารส่วนมากเต็มคนเยอะมาก ก็นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวนะวันนี้เราประเดิมด้วย
เอานี่ วาลัน
นี่มีนกเอี้ยงหัวล้านมาด้วยทุกคน มีนกเอี้ยงหัวล้านมาด้วยอะ น่าสงสาร ทุกคนวันนี้เราก็เลยสั่งแบบง่ายๆเนาะเอาลาบปลากระพง ลาบปลากระพง แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ แล้วก็คอยอัปเดตเรื่อยๆนะคะ และนี่ค่ะกลับมาภูเก็ตทั้งทีเราต้องได้กินน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ และเมนูที่เราสั่งในวันนี้ก็คือลาบปลากระพงแซ่บเวอร์วันต่อมานะคะ เราก็ให้คนสวนมาทำความสะอาดค่ะ และในขณะเดียวกันเราก็จ้างบริษัททำความสะอาดมา deep clean ในบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นอับนั่นเองค่ะ ไม่ได้อยู่นานก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ส่วนคุณชายนั้นก็ทำหน้าที่ล้างทำความสะอาดน้ำพุค่ะ <laughs> ซึ่งเป็นงานที่คุณชายถนัดมากนะคะ คุณชายบอกว่างานอื่นไม่รู้นะคะ แต่งานน้ำล้างน้ำพุเป็นงานที่ถนัดจริงๆค่ะ ส่วนมาดามนั้นก็นั่งชมดอกพวงครามค่ะ จะเห็นว่าออกดอกสวยงามมากนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ